กรอบแว่น Dior นี่รุ่นนี้ที่กิฟแนะนำ รุ่นนี้นะคะ รุ่น Dior Signature B5I ความหรูหราประมาณนี้ หรือลายแบบลายเสือนั่นเอง เห็นไหม แล้วตรงขาก็จะสกรีนว่า Christian Dior นะคะ อันนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่บอกไซส์ตรงนี้ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ 51 19 140 นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ของผู้หญิงนี่เอง แต่ถ้าเกิดผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ รุ่นนี้อะไรเขาก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตรงเฟรมจะไม่มีแป้นจับดั้งนะ จะเป็นเฟรมปกติอย่างนี้ ก็คือให้ความรู้สึกสบายเวลาสวมใส่นั่นเอง ส่วนความ cat eye นี่เดี๋ยวเราใส่ให้ดู นี่ประมาณนี้ คือมันจะมีความเฉี่ยวทำให้หน้าเราเรียวขึ้น เพิ่มความ luxury ค่ะ หรือบางคนเขาก็เอาไปใส่คาดหัวก็ได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าสวยทุกมุมจริงๆ ถ้าเกิดใครชอบรุ่นนี้ อย่าลืมมาซื้อที่GIFTGREATSได้เลยค่ะ บ๊ายบาย